กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็คำถามแรกก็คงจะเกี่ยวกับสุขภาพของหลวงพ่อแหละครับที่ลูกศิษย์ลูกหาประชาชนอยากจะรู้ว่า สุขภาพของหลวงพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พูดถึงเรื่องสุขภาพร่างกาย
ครับ
อายุ70เลยไปแล้วมันก็เป็นธรรมดาหลายหลาน
ครับ
ก็ร่วงโรยไปเป็นธรรมดา อย่าอยู่คงที่อยู่ไม่ได้หรอกทุกวันนี้ก็พออยู่ได้ จะให้ดีมันเป็นหนุ่มเป็นเด็กนะมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันค่อยทรุดลงไปทุกวันนั่นแหละ
กิจวัตรของท่าน ยังเหมือนเดิมไหมครับยัง ตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้ามา
ก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนั่นแหละอันนี้มันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วมันนอนตื่นสายไม่ได้ดอก
ครับ
ต้องลุกแต่เช้า
ท่านตื่นกี่โมงครับ
ก็ส่วนมากก็ในราวตีสี่
ตีสี่
รู้เลยทีเดียว
ครับ หลังจากนั้นท่านทำอะไรครับ
ก็ทำกิจวัตรก็เจริญ เมตตานั่งภาวนาไปตามอัธยาศัย
ครับเห็นบอกว่าท่านเดินทุกวัน
เดิน ก็เดินเอากำลังไป พอเป็นพิธี เราจะมานั่ง รออยู่ไม่ออกกำลังเลยก็เกรงว่าจะเดินไม่ได้ก็ออกกำลังเที่ยวเดินไป
ครับ ปัจจุบันนี้ที่ท่านเลิกสูบบุหรี่แล้วนะครับหลวงพ่อ
เลิกก็ไม่
เกี่ยวกับเพราะสุขภาพไหมครับ
ผิดแปลกอะไรด้วยหลาน ลูกหลานพี่น้อง คนหนึ่งคนใดอยากจะเลิกก็เลิกไปอยู่คนนั้นไม่อยากเลิกก็สูบไป
ครับ
ไม่ได้ประเสริฐเลิศเหลืออะไรการ เลิกสูบบุหรี่นี่ก็ ไม่สำคัญ
ถือเป็นเรื่องธรรมดาง่ายๆ
เรื่องธรรมดาง่ายๆใครอยากสูบก็สูบไปใครไม่อยากสูบก็เลิกไปเถอะไม่เป็นผู้วิเศษวิโสอะไรดอกแค่เลิกบุหรี่
พอดีท่านได้เอ่ยถึงคำว่าผู้วิเศษท่านมองอย่างไรครับในกรณีที่ผู้คนที่มาหาหลวงพ่อ แล้วก็นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปเคารพบูชาแล้วก็มีข่าวออกมาเยอะมากอย่างเช่นโรงแรมถล่มล่าสุดง่ายๆนักร้องมนต์สิทธิ์คำสร้อยรถคว่ำแล้วก็มีเหรียญรูปของหลวงพ่อแล้วก็ รอดไม่เป็นอะไร หลวงพ่อนี่เป็นเพราะปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยหลานคนมันมาถึงคราวตาย
ครับ
คนมันมาถึงคราวตายทำงานมันก็ไม่ตายหรอก
ครับ
ไม่ใช่เป็นของดีของวิเศษอะไรหรอก เอาไปกระตุ้นเตือนใจ ว่าพระอยู่คล้องคอเราอยู่หรือว่าพระอยู่ในกระเป๋าเราอยู่
ครับ ครับ
จะไปทำชั่วช้า นอกรีตนอกรอยนอกศีลนอกธรรมก็นึกละอายพระที่แขวนคอหรือพระอยู่ในกระเป๋า มีกระตุ้นเตือนอยู่แค่นี้เท่านั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรไม่ได้ไปกันปืนกันมีดอะไรได้
ครับ
คล้องคอพี่นั้นหมายถึงว่า พระอยู่กับเรา
ครับ
เราจะไปทำชั่วช้า นอก ศีลนอกธรรม ต้องอยู่ในศีลในธรรมจะไปทำนอกศีลนอกทางไปนอกลู่นอกทางไว้ไม่ได้
ครับ
ก็ละอายพระกระตุ้นเตือนใจมีความหมายอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่กันมีดกันปืนกันกระบอกอะไรหรอก ก็เอาไปกระตุ้นเตือนใจเลยชาวพุทธจะไปทางหนึ่งทางใดก็จะได้ไปกราบไปไหว้
ครับ
มีคุณพระติดตัวไปด้วย
ครับ
ไหว้พระมึงเคยไหม
เคยครับ
เคยมึงว่ายังไง
ไหว้อรหังสัมมาท่องนะโมสามจบครับแล้วก็ไหว้ก่อนนอนครับ
ถูกแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเจนองก็ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สว่าง
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ยังกลับวันไหน
ครับ
พระก็อยู่วันนั้นแหละ
กราบเมื่อไหร่พระก็อยู่กับเราเมื่อนั้น
อยู่กับเราเมื่อนั้นแหละ
ครับ
มึงไปกราบที่ไหนมึงไปไหว้ที่ไหนพระก็อยู่กับมึงนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามึงไม่กราบไม่ไหว้มึงไม่เคารพไม่นับถือพระแต่ก็ไม่อยู่กับมึงด้วย
ครับ
ไม่ว่ากับมึงก็ใครคือกัน
ผมได้เห็นมาว่า สิ่งที่ ทำให้เป็นข้อเตือนใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาสิ่งที่หลวงพ่อคูณได้ให้นอกจาก ความศักดิ์สิทธิ์บารมีของวัตถุมงคลต่างๆแล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือคำสอนส่วนมากเวลาเรานึกถึงวัตถุมงคลก็จะเป็นยันต์อักขระที่เขียน ที่ผมคนชาวบ้านประชาชนอ่านไม่ออก นะครับแต่ผมเคยเห็นแผ่นบางแดดเขาบอกว่าเอามาให้หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนเป็นคำพูดเลย ใช่ไหมครับ
ใช่กระตุ้นเตือนใจให้กำลังใจไม่ใช่เฉยเด้อหลาน
หยิบมีไหมฮะ เอามาให้
กระตุ้นเตือนใจไม่มีอะไรหรอก
ผมอยากให้หลวงพ่อเขียน หยิบมาให้หลวงพ่อลอง คือผมเพิ่งเคยเห็นนะครับหลวงพ่อช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหมครับ
กูเขียนอย่างนี้นะ
ครับจะดูว่าหลวงพ่อเขียนว่าอย่างไรนะครับเมื่อพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์คนที่อยากได้ก็จะมักจะได้เป็น เมื่อคิดถึงภาพก็จะเป็นภาพของอักขระอะไรก็ตามที่อ่านไม่ออกแต่หลวงพ่อคูณท่านให้เป็นภาษาที่อ่านออก บนครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับไม่ทราบกล้องเห็นหรือเปล่านะครับจะไม่ใช่อักขระหรือยันอะไรแต่เป็นคำสอนสำหรับประชาชนทุกคนคนประมาทตายไปหมดแล้วยังอยู่แต่คนไม่ประมาทอย่าประมาทไม่ดี ศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเพราะว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามท่านอย่างนี้ก็จะแคล้วคลาดไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆกับรถยนต์ของท่านนี่เป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้ให้คำสั่งสอนไว้นะครับผมขอกราบนมัสการถามต่อถึงประวัติของหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนที่อำเภอด่านขุนทดที่โคราชที่
คนบ้านนี่แหละ
คนบ้านนี้เลยนะครับ
แต่ก่อนก็เกิดอยู่ในบ้านไร่เขาเรียกว่าหมู่ที่
ครับ
8ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับครอบครัวของหลวงพ่อประกอบอาชีพอะไรครับ
ครอบครัวก็ ค่อนข้าง เป็นคนที่ยากจนข้นแค้น
ครับ
ลำบาก
ครับ
ไม่ใช่คนมั่งมีอะไร
ครอบครัวใหญ่ไหมครับมีพี่น้องหลายคนไหมครับ
ก็ไม่มีพี่น้องอะไรมากมายหรอก
ครับ
มีน้องก็มีอยู่3 คน
ครับ
ก็เท่านั้น
ตอนวัยเด็กหลวงพ่อเป็นคนยังไงครับ ซุกซนหรือเรียบร้อย
โอ้ยตัวเองก็ว่าตัวเองดีเลยเฮ้ย
ครับ
ถูกคนรู้ว่าเรียบร้อยก็ไม่รู้หรอกเป็นเด็กนี่
ครับใฝ่ในพระศาสนาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าครับ
ก็อยู่วัดไปแต่เด็กตัวเล็กก็กราบ ไหว้ตอนนั้นคือน้องหาเล่าเรียนมาแต่เป็นเด็กเป็นเด็กคนนั้น
ครับ แล้วประเด็นที่เข้าไปบวชนี้เพราะว่าตามเกณฑ์ของผู้ชายไทยปกติหรือว่าหลวงพ่อศรัทธาเป็นพิเศษ
ใช่ ว่าอันนี้ก็ถูก ก็เข้าไปบวชตาม รอยพระอริยเจ้า
ครับ
หรือว่ามีศรัทธา เข้าไปบวชเพราะประเพณีคนไทย
ครับ
นิยมไปการบวช
ครับ
เป็นส่วนมากบวชก็มีไม่บวชก็มาก
ครับ
ก็แล้วแต่ใครจะมีศรัทธาอยากบวชก็บวชไปไม่อยากบวชก็ มีครอบครัวไป
ครับแล้วตอนที่หลวงพ่อเป็นวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะบวชเนี่ยเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปไหมครับเที่ยวชมสนุกสนานเที่ยวเล่นไปที่ต่าง
ก็ไม่มีอะไรดอกคนแต่ก่อนจะไปไหนก็ก้าวก็เดินไปไม่มีรถมีราอะไรอยากไปไหนอยากไปโคราชก็เดินไปอยากไปไหนก็ไปเดินไปทางนั้นก็ไม่มีรถอะไรดอก
ครับ ครับ
แต่ก็กิจการงานทำไร่ทำสวนอะไรก็ไม่มี
ครับ มีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเป็นคนเรียบร้อย
มันก็มีเป็นธรรมดา
อย่างไรครับ
มีเป็นธรรมดาแต่กูไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครดอก
แล้วก่อนที่หลวงพ่อบวชหลวงพ่อประกอบอาชีพอื่นได้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรดอกหลานก็มีการทำไร่ทำนาเนี่ยคุณโบราณ
ครับ
รับจ้างอะไรเขาก็ไม่มีหรอก
ครับแล้วตอนที่หลวงพ่อบวชหลวงพ่อได้ไตร่ตรองได้คิดไว้แต่แรกหรือเปล่าว่าจะบวชตลอดชีวิตหรืออย่างไรครับ
ไม่มีเลยการนึกคิด เมื่อครั้งแรกเมื่อปั้นต้นที่จะเข้ามาบวชนึกว่าบวช3 ปีก็จะขอลา
ครับ
สิกขาบทออกไปเป็นฆราวาสตามเคย
ครับ
ทีนี้อยู่มาอยู่มาอยู่มาเล่าหนังสือหนังหาท่องบทสาธยายรู้สึก ว่าสบายรู้รสของพระธรรมว่าเป็น พระธรรมคำสั่งสอนอันแน่นอนก็เลยพยายามอยู่ต่อมาจนเท่าทุกวันนี้
ครับ หลวงพ่อบวชอยู่กี่ปีถึงตัดสินใจว่าจะอยู่เป็นสมณเพศตลอดไปครับ
ก็เมื่อครั้งแรกก็ว่าที่บวชอยู่3 ปีเมื่อครบ3 ปีแล้วก็เลยไม่อยากจะกูอยู่มาจนเท่าทุกวันนี้
ครับ ทราบว่าเมื่อตอนนั้นที่หลวงพ่อบวชต้อง หลวงพ่อได้ออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆไปถึงนอกประเทศไทย
ก็ไปทั่วไปเลยไปทั่วไปหลานแต่ก็ไม่ไปไกลหรอกไปแค่ลาวไปแค่
ครับ
พม่าไปแค่ เขมรที่ไกลแล้วใกล้รั้วบ้านติดกัน ไม่ได้ไปไกลอะไรมากมาย
ทำไมหลวงพ่อมีจุดประสงค์อย่างไรในการออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆครับ
คือ อุปัชฌาย์ท่านให้ไป
ครับพระอุปัชฌาย์ของท่านให้
ให้ไป
ผู้บอกให้ไป แล้วหลวงพ่อธุดงค์ไปองค์เดียว
ไปหลายองค์ก็ได้แล้วแต่ใครที่ชอบไปองค์เดียวก็ได้2 องค์5 องค์ก็แล้วแต่จะไป
ครับ
อัตโยโคปาสาโทหัมมิยังคูหาให้ไปเที่ยวอยู่ตามป่าตาม เขาตาม โคนไม้
ครับ
ก็ไป
หลวงพ่อธุดงค์อยู่หลายปีไหมครับ
ก็ไม่หลายปีเลยหลานก็เที่ยวไปตาม เที่ยวจำภาษาอยู่ทั่วๆไปหลายแห่ง
มีหนังสือที่เขียนถึงเรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าหลายเรื่องที่ไม่ทราบว่า ผมไม่ทราบในมีโอกาสเจอหลวงพ่อก็อยากจะถามในมีเรื่องหนึ่งบอกว่า หลวงพ่อไปธุดงค์ที่ฝั่งลาว ถ้ำบนภูเขาควายหลวงพ่อจำได้ไหมครับ
ได้ว่ามาเถอะ
ครับ บอกว่าเป็นที่นั่นมีสัตว์ดุร้ายที่คนอื่นไม่กล้าเข้าไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันไม่มีอะไรดอก ไม่มีหรอกไอ้หลานไม่มีหรอกไม่มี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 สัตว์อะไรหรอกก็ไปแต่ว่ากัน
ครับ
คือเราไม่ไปเบียดเบียนข่มเหงอะไรใครเราไปอย่างมีเมตตาแก่สัตว์ทุกประเภท
ครับ
เราไม่ไปเบียดเบียนอิจฉาข่มเหงรังแกอะไรเราไป ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยเมตตาแอบคุณพระไป
ครับ
คุณพระก็คุ้มครองรักษาหรือเปล่าไม่ว่าไปกันไหนดอก ก็ยังมึงไปกันไหนก็แล้วแต่ยังมึง ก็เป็นคนมีศีลมีธรรม
ครับ
มีเมตตาไม่ไปข่มเหงไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานด้วยกันมึงก็ปลอดภัยไปนะก็ปลอดภัยคือกันเหมือนกันหลาน
ครับ แล้วหลวงพ่อได้ไประหว่างที่ไปธุดงค์ได้ไปร่ำเรียนวิชาอื่นใดมาไหมครับ
ไม่ร่ำเรียนอะไรก็เรียนอยู่แต่กับลูกพ่อแต่สมัยอยู่กับลูกพ่อนี่
ครับ
โมนั้นก็ไป เที่ยว ดู อยากรู้อยากเห็น
ครับ
ว่าพระธุดงค์เป็นยังไง เที่ยวไปนะมีอะไร
ครับ
ดียังไงไปธุดงค์ดี ดีกลับไปแล้วพยายาม ปฏิบัติก็เคร่ง
ครับ
สวดมนต์ภาวนาก็ขยัน ขยันกว่าอยู่วัด
อืม
ไปอยู่ตามป่าตามเขา ลำเนาไพร แดนเสือแดนช้าง เราจะไปทำย่อหย่อนก็กลัว
ครับ
ยังกลัวตาย ก็พยายามนั่งภาวนาไปตามอัธยาศัย พยายามสวดมนต์ไหว้พระไปตามอัธยาศัย
แต่ก็กลัวใช่ไหมครับหลวงพ่อ
กลัวกลัวได้กลัวนั่นแหละกลัว กลัวแต่ว่า จะว่ากลัวก็ถูกจะว่าไม่กลัวก็ถูกว่ากลัวทำไมถึงไปอีกเลย
เออ
นี่ ว่ากลัวก็ถูก
กลัวแต่ท่านก็ไป ครับ
ว่าไม่กลัวก็ถูก
ครับ ถ้ากรณีที่
ไปนั่นกลัวว่าจะไปทำย่อหย่อนไม่ได้
อ๋อครับ
ต้องถือเคร่งปฏิบัติให้เคร่งปฏิบัติให้สมบูรณ์แบบนี่ เราไปทำอย่างนี้ อยู่วัดนะเราไม่ได้ทำได้สมบูรณ์แบบ มันก็ มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องวุ่นวาย ทั้งกลางวันกลางคืน ก็อาศัยทำเอาเล็กๆน้อยๆดีกว่าไม่ทำเลย
ครับ ถ้าสำหรับประชาชนนะครับหลวงพ่อให้คำสอนได้ไหมครับถ้าบางครั้งเราไปในที่ที่เราเกิดความกลัวไม่ว่ากับคนหรือกับสัตว์หรือกับ แม้แต่ภูตผีปีศาจที่คนชาวบ้านเรากลัวกันเนี่ยนะครับเราควรจะมีวิธีคิดวิธีปฏิบัติอย่างไรครับ เพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกถ้ากลัว ไม่เห็นตัวไม่หลาน
ครับ
มันกลัวไปเอง
ครับ
ตัวมันไม่เห็นหรอก
ครับ
ตัวเสือตัวช้างตัวผีอะไรก็ไม่เห็นหรอกมันหวาดผวากลัวไปเอง ได้ยินได้เก่าๆก่อนๆมาได้ยินว่ากลัวผีผีหลอก กลัวเสือ กลัวช้างกลัวอะไรก็ว่ากันอยู่แต่ว่าไปแล้วไม่เห็นตัวมันมีตัวผีตัวเสือตัวอะไรหรอก ไปก็ มันก็ว่าเววังเวงเป็นธรรมดาแหละอยู่คนเดียว
นั่นแปลว่าความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของเราเองเราสร้างเองใช่ไหมครับ
ไม่กลัวหรอก กลัวว่าจะ ปฏิบัติไม่ได้เท่าที่ควรตั้งใจอย่างเต็มที่
ครับ
นั่น มันเป็นอย่างนี้ไปอย่างนั้น
ครับมีเรื่องเล่าต่อมาถึงการธุดงค์ของหลวงพ่อว่าท่านได้มาถึงไปจำวัดที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
ไปกรุงเทพกูเคยไปอยู่
ครับ
กรุงเทพกูเคยไปอยู่กูอยากไปอยู่แต่ไปก็เลยเบื่อเต็มทนเลย
เป็นอย่างไรครับ
คนมันมาก
ตอนนั้นรถติดเหรอครับ
คนมันมากจะก้าวจะเดินไปทางไหนมีแต่คนเดินไปถนนก็มีแต่คนอะไรก็มีแต่คน
ครับ ครับ
อุ้ยคึกคัก วุ่นวายแต่กูอยู่ไม่ได้ดอก
ครับ ครับ
กูก็เลยกลับโคราช
ครับ
กลับมาจากโคราชแล้วกูก็มาอยู่แล้วก็เลยออกไปทางเชียงใหม่
ครับ
ออกจากเชียงใหม่กูก็ไปอยู่ภูเก็ต
โอ้โห
ออกจากภูเก็ตกูก็มาอยู่จังหวัดชล
ครับตอนนี้ยังชอบกรุงเทพขึ้นมาบ้างไหมครับหลวงพ่อหรือไม่ชอบเหมือนเดิม
ไม่ชอบหรอก
ไม่ชอบเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นแล้วไม่ไปเลยถ้าจำเป็นยังจะไปถ้าไม่จำเป็นไม่ไปไม่ไปเพราะวุ่น
ครับ คนเยอะ
วายกันมากคนมาก
หลวงพ่อมีเรื่องเล่าถึงขนาดว่าตอนที่หลวงพ่อไปกรุงเทพมีคนขับสามล้อไม่เชื่อลอง ไม่เชื่อในศาสนาไม่เชื่อในหลวงพ่ออะไรอย่างนี้ แล้วเขาสตาร์ทรถไม่ติดนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาลองแล้วเองก็เลยบอกว่าติดจ้ะติดตามก็ติด
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับหลวงพ่อ
ก็บอกเขามันติดมันก็ติด ก็ของบอกได้
หลวงพ่อไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์ทำไมหลวงพ่อบอกให้เครื่องยนต์ติดหรือไม่ติด
ติดจ้ะติดจ้ะ เอาติดไปเอาติดจ้ะติดจ้ะมันก็กระเทือนถึงนั่นมันก็ติดพืชแต่เองไม่เคาะมันดีหรอเราเคาะมันก็ติด
กับอีกเรื่องแหละครับหลวงพ่อเขาบอกว่ามีคนชื่อไอ้ผมอ่านมานะครับชื่อไอ้ยีเขาเอาเศษแก้วมาทิ้งให้หลวงพ่อเดิน
กระเทือน
ตรงที่หลวงพ่อเดินจงกรมหรืออะไรก็ตาม
เดินเนี่ยเองจะไปเหยียบประมาณหลายทางคมมันก็เหยียบมาทางมัน คว่ำอยู่อย่างนี้ตัว มันชี้อยู่นี่อย่าไปเหยียบมัน
เขาก็เลยเป็นตำนานว่าหลวงพ่อเดินจงกรมเท้าเปล่าเหยียบแก้วไปไม่เป็นไร
ไม่ใช่ดอกอันไหนมันคว่ำอยู่แล้วก็เหยียบไปอันไหนมัน
ครับ
เกิดมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบอ่ะ
ครับก็คือมีการพิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าพิจารณาจะก้าวจะเดินก็มีสติสัมปชัญญะ
ครับ
ก้าวหนอ ก้าวหนอมีอะไรมีขวกมีหนามอะไรเราก็พิจารณาจะวางเท้าแล้วก็ให้รู้จะยกเท้าก็รู้
ครับ ครับ
จะไปเหยียบอะไรล่ะก็เดินด้วยสติสัมปชัญญะ มันเข้าใจอย่างมึงเดินก็ได้
ใช่ เข้าใจ
มึงก็เดินไปอย่างกูเดิน
ครับ
มันจะมีเป็นผู้พิเศษมาจากไหน
ครับ
ก็คือกัน
ครับถ้าฟังเรื่องเล่าต่างๆอย่างพิจารณาอย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังทุกคนก็จะมีสติที่จะพิจารณาทุกๆเรื่อง
ใช่ ก็เข้าวางไว้เต็มเลยก็จะเป็นดูเดินเลยก็พิจารณานี่มันแก้วเนาะอันนั้นมันคมก็อย่าเหยียบอันนั้นมันคว่ำก็เหยียบไปอันนั้นมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบก็ข้ามไป
ครับ ครับ
พิจารณาก้าวหนอ
ครับ
เหยียบหนอ ยกเท้าหนอก็ตาก็จ้องดูตะบันจะก้าวไปมันจะไปเหยียบยังไงหลานไม่เหยียบดอกยังมันก็เดินได้ยังไงก็เดินได้
ครับ ครับ เพื่อ ครับที่คนล่ำลือว่าหลวงพ่อ รู้ถึงอนาคต จริงไหมครับ
ไม่รู้โดยหลังก็รู้เนี่ย รู้ถึงอนาคตก็ทำไมจะไม่รู้ก็ดูตำรับตำราว่า
ครับ
ต่อไปอนาคตการไกลสิ้นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนู่นศาสนาพระที่อริยเมตไตรจะมาตรัสเขาก็มีตำนานกล่าวไว้อย่างนี้ ใครจะไม่เห็นแล้ว
รู้ถึงเป็นเรื่องราวเจาะจงบางเรื่องได้ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่ได้หรอก
รู้ว่าอย่างรัฐบาลชุดนี้จะอยู่อีกนานไหมอะไรอย่างนี้หลวงพ่อรู้ไหมครับ
ไม่ได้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 ยังไงอ้วนนี่แจ็คมันจะอยู่ทนไม่ทนกูก็ไม่รู้มัน
อ๋อครับ
ไอ้อ้วนน่ะมันอยากอยู่ทนได้แท้เลยจักว่าเขาจะอยู่หรือไม่ให้อยู่ก็ไม่รู้
ครับ กลับถามนิดนึงเวลาหลวงพ่อบริกรรมคาถานั่งสมาธิใดๆก็ตามหลวงพ่อมีคาถาว่าอย่างไรครับ
ไม่มีคาถาอะไรโดยหลานนั่งภาวนาตามอัธยาศัย
ครับ
มึงก็ภาวนาได้ใครก็ภาวนาได้รับตา อย่าไปจี้รับตาอย่างนี้รับตาพอดีๆแล้วก็หายใจยาวๆหายใจเข้าก็ว่า
ครับ
ตาย ตายหายใจออกก็ว่าแน่ ตาย แน่ ตาย แน่แต่มันตายจริงๆเลยนะไม่เหลือดอก
อย่างไรก็ต้องตายใช่ไหมครับเป็นการเตือนตนเองใช่ไหมครับ
ตาย นี่มันเตือนนี่กูจะบอก
ครับ
ผมนี่เดี๋ยวก็ขาวไหมล่ะนี่
ใช่ครับขาวครับ
ตาก็ฝ้าฟางไหมล่ะนี่
ใช่ครับ
ฟันนี่เดี๋ยวก็หลุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็หนังคอนี่ก็ยานตุ้งเต่งตุ้งเต่ง
มันยานแล้วครับหลวงพ่อ
ไปตายทีละอย่าง
ค่อยๆตายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตายค่อยๆตายไปตายไปตายไปหูก็เดี๋ยวก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ครับ ครับ
นี่นะมันตายไปอย่างนี้หลาน
ครับ
ถ้าไม่ พิจารณาไม่รู้เดี๋ยวพิจารณาเลยถึงจะรู้ว่า มันตกอยู่ในอนิจจัง
ครับ
ในของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร
ครับ
ในตะบันเสื่อมบันโทรม
ครับ
50 ปีก็ขอนคนแล้วคน
ครับ
60 ปีก็ขอนคนเลย70 ก็ใกล้จะตายเลย70เลยนี่ก็จะตายแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรมันเป็นบุญเป็นกุศล
หลวงพ่อก็เลยมา
ก็ให้พิจารณาทำช่วย
ครับ
ทำเอาไว้เป็นอนุสรณ์เถอะ
ครับ
อย่าไปดูหมิ่นประมาทว่าบุญเล็กบุญน้อย บาปเล็กบาปน้อย
ครับ
ให้พิจารณาว่า
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบุญมีจริงบาปมีจริง บุญก็เห็นทันตาบาปก็เห็นทันตาไม่ไปคอยชนะชนะไหนนักหลานเอ้ย
ครับแล้วความคิดการที่จะ สร้างสาธารณกุศลต่างๆของหลวงพ่อมีความตั้งใจ ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับหลวงพ่อเล็งเห็นอะไรยังไงครับ
กูตั้งใจมาตั้งแต่อายุ7บวชที่7 ปี
ครับ
7 ปีกูก็มีสติ มีเงินมีทอง ก็ขุดบ่อขุดบึงไปตาม ฐานะที่จะทำได้
ครับ เริ่มจากขุดบ่อขุดบึงที่นี่ก่อน
ฝึกมาตั้งแต่โน้นเลยจ้ะฝึกมาตั้งแต่ขุดบ่อขุดบึงทำอะไรทุกอย่างต้องฝึกมาก่อนจะให้ทานต้องฝึก
ครับ
อยู่ๆจะมาเป็นทีเดียวไม่ได้ต้องฝึกมาทีละเล็กละน้อยค่อยๆเป็นไป จนเคยชินแก่กล้า
ครับ การฝึก ช่วงแรกของหลวงพ่อก็คือการทำตรงนั้นหลวงพ่อช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับมีความตั้งใจอย่างไรใช่ไหม
ขุดสระ ขุดบ่อ บ่อละ5 บาทมีบ่อละ10 บาทมี
ครับ
จ้างขุดเรื่อยไป มีเงินก็ขุดเรื่อยไปเงินไปสวดมนต์ได้หรือว่าเงินกรรมฐานได้แต่ก่อนก็ เขาถวายมาก็มาขุดสระขุดบ่อ
หลวงพ่อทำเอง
ทำเอง
ครับตอนนั้นยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายมาศรัทธาขนาด
ไม่มี อะไรดอกเป็นพระสวดกุศลาไปนะก็ไปเดินไปไม่มีทางรถทางราอะไร หาทางรถก็ไม่มีทางรถใครอยากไปนะก็ไปเดินไป
ครับ
ไปนะก็เดินไปไม่มีอะไรกันหรอก มีแต่ ไปขึ้นโคกขึ้นดงอะไรก็เดินไปใครก็เดินมีล้อมีเกวียนธรรมดา
อะไรทำให้หลวงพ่อมีกำลังใจที่จะทำเช่นนั้นอยู่คนเดียวด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่อย่างขุดบ่อขุดบึงซึ่งคนคนเดียว
เห็นว่ามันเป็นสาธารณประโยชน์ส่วนรวม
ค่อยๆหา 5 บาท 10 บาท ครับ
อะไรมันจะเป็นสาธารณประโยชน์ส่วนรวมต้องทำอย่าไปคอยให้ มั่งมีใหญ่โตแล้วถึงจะทำไม่ได้ประมาทอย่างนี้ต้องทำไปทีละเล็กละน้อย
ครับ
ทำไปมากๆทำไปหลายๆครั้งหลายครั้งก็มากไปใหญ่ไปเอง
ครับเคย มีผู้คนบอกหรือเคยมีความคิดท้อแท้ว่ามันจะไม่เสร็จไหม
มันพาคิดมันทำเองดอกหลาน
ครับ
มันเกิดในสันดานของมันเองดอก ถ้าคนไม่เกิดในสันดานไปบอกมันจนปากฉีกที่หูมันก็ไม่ทำนะคนมันไม่มีศรัทธา
ครับ
ก็ดีแต่บอกเขาเดี๋ยวตัวเองไม่ทำไม่ท้องไปดินไป
ครับ คราวนี้ที่ผ่านมาหลวงพ่อจะทำสาธารณกุศลทุกอย่างไม่เลือกว่าจะต้องเป็นวัดหรืออะไร แม้แต่บุคคลแม้แต่โรงเรียนแม้แต่
ไม่ต้องดอก ไม่ต้อง
ใด
อะไรมันจะเป็นบุญเป็นกุศลก็ทำไปเถอะจะมาคอยทำแต่ทางวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเมรุยังไม่ทันเหตุการณ์หรอก
ๆครับ
อะไรมันจะเป็นประโยชน์ก็ทำไปเลย
ครับ
จะไปคอยการคอยเวลาอยู่ไม่ได้อะไรมันจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ
อย่าไปว่าบ้านเขาบ้านเราอย่าไปว่ากันนะ มีกำลังไปทำได้ทำไปเลย ไม่ต้องมัวไปฟังเทศรอคอยฟังเทศ ได้ยินเขาแนะนำสั่งสอนแล้วก็มาทำไม่ใช่ดอก
ครับ
กูไม่ได้ยินดอก กูอยากทำเอง
ผมขออนุญาตท่านผู้ชมจะได้ทราบด้วยนะครับผมขออนุญาตอ่านบางส่วนซึ่งมีการทำเป็น บัญชีเอาไว้ หลวงพ่อทุกวันนี้มีผู้มา พึ่งบารมีมาขอให้หลวงพ่อบริจาคตลอดเวลา ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นอกจากโครงการที่หลวงพ่อท่านทำเองใช่ไหมครับ
ถ้า ไม่มีคนมาขอ
ครับ
เราจะไปให้ทานใคร
ครับ
มีคนมาขอดีแล้วเรามีช่องทางหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ให้ทาน
ครับ
ดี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 ไม่ได้ว่าชั่วคนมาขอนะดีละมาเถอะ
ครับ มานะครับ
คน มาขอนี่ดี ถ้าไม่มีคนมาขอเราจะไปให้ทานใคร
ครับ
เราจะไปทำบุญกับใคร
ครับ
เขาดีแหละเขามาขอนะไม่ใช่เขาชั่ว
ตอนแรกก็มาตีระนาดอยู่ด่านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีสามล้อเขาบอกให้ มาวัดหลวงพ่อ บอกให้มาหาวัดหลวงพ่อ ก็ผมก็เลยมา ให้สามล้อเขาพามา ตอนนี้ก็มาอยู่ตั้งแต่38ตอนนี้หลวงพ่อก็มีความเมตตา ก็ให้ ทานให้กินเรื่อยๆมานะครับ ตลอดกระทั่งให้ที่พักที่อาศัย ที่อยู่ที่นอนนะครับ น้ำก็อยู่นี่ ไอ้ไฟนี่ผมไม่ได้ใช้ก็เขา <laughs> แต่ว่าคนตาดีนั่นใช้ ผมก็ได้ มาอาศัยหลวงพ่อบารมีหลวงพ่ออยู่นี่เนี่ยครับ ตั้งแต่พ.ศ. 38ให้เงินทุกวันครับ ให้เงินทุกวันให้วันละ100 บาท คนหนึ่งต่อคน5 คนนี่ ให้ทุกวัน วันนั้น100 บาท นะครับหลวงพ่อบอกว่าไม่ให้ไปไหน ให้อยู่ที่นี่
ผม
ดี
ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับรวมยอดบริจาคปี 2538 นะครับที่หลวงพ่อบริจาคให้กับสาธารณกุศล 103,267,424 บาท 50 สตางค์นะครับ อันหนึ่ง ตรงนี้นะครับ สรุปยอดเงินบริจาคปี 2539 ก็คือ 62,311,607 บาท 98 สตางค์แล้วก็อัน ช่วงหลังๆนะครับเอาอันที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดจะเห็นว่าหลวงพ่อท่านบริจาค ในหลากหลายประเภทนะครับ 49,544 บาทบริจาคให้กับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินไปสร้างศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ 10,000 บาท สร้างถนนคอนกรีตรั้วโรงเรียนสมทบทุนสร้างนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีก 10,000 บาทเป็นค่านมเลี้ยงเด็กชายคู่แฝดเนื่องจากมารดาขาดน้ำนมธรรมชาตินะครับนี่เรียกว่าหลากหลายประเภทของการทำบุญจริงๆเลยนะครับหลวงพ่อไม่เลือกเลยใช่ไหมครับว่า
ใช่ ก็เขามาขอที่ไปว่า
จะเดือดร้อนกรณีใด ขอบคุณมากครับ ครับ
คนนั่นคนนี้อยู่อะไร
ครับ
ถ้าเขาไม่ทุกข์เขาไม่ยากเขาไม่ตกกระตำลำบากเขาไม่ทุกข์เขาไม่ร้อนเขาไม่มาขอเราหรอก
ครับ
จะไปคอยแต่ก่อสร้างก่อสร้าง ไม่ได้
ครับ
อะไรมันจะเป็นบุญเป็นกุศลทำไปเลย
ครับมาถึง โครงการ ที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว วิทยาลัยเทคนิค นะครับหลวงพ่อทราบว่าตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนในโรงเรียนใช่ไหม
ขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนเนี่ยมันขาดแน่นอนเลยไม่ต้องหาหมอดูด้วยนะไม่ต้องถามเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ขาดอยู่แล้ว
ครับ หลวงพ่อก็เลยมีความตั้งใจจะหาตรงนี้ให้ครบภายในเมื่อไหร่อย่างไร
กูก็ หาได้ทำได้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าทำงานคนเดียวเนี่ยมันได้แต่มันได้ช้า
ครับ
แทนที่จะได้ไวๆก็ ไวไม่ได้ ก็ทำงานคนเดียว มันก็ได้ช้าก็ไปช้าๆไปไง
ครับ
มันจะให้เหมือนหลายคนรวมมือกันอย่างนั้นมันได้ไว
พ่อมีโครงการอื่นใดต่อไปไหมครับที่คิดไว้ว่าอยากจะทำบุญทำกุศลต่อ
อยากจะทำ เรื่อยไป
ครับ
เว้นแต่ว่าหมดลมหายใจเข้าออกจะหยุด
ครับ
ถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ นี่แล้วก็ทำไม่หยุด
ครับ
จะหยุดต่อเมื่อหมดลมหายใจเข้าออก หมดลมหายใจเข้าออกแล้วจะมีเท่าไรก็ทำไม่ได้
ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าหลวงพ่อท่านทำคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้นแต่ก็ใช้เวลานานถ้าเราอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเร็วก็ ต้องมาช่วยกันหลายๆคนก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
ใช่
ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ให้โอกาสในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
นี่มันหมดบทถามเลย
นมัสการครับ
หมดแล้วครับ มาหมาแล้ว